สุดยอด นักวิทยาศาสตร์เผยพบอุกกาบาตอายุกว่า 4,500 ล้านปี ลุ้นไขความลับกำเนิดโลก สำนักข่าว AFP รายงานว่านักวิทยาศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์ได้พบเศษอุกกาบาตหรือสะเก็ดดาวภายในประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นครั้งที่ 6 ในช่วงเวลา 200 ปี ซึ่งเศษอุกกาบาตชิ้นนี้เป็นอุกกาบาตอายุกว่า 4,500 ล้านปี เป็นหลักฐานชิ้นใหม่ที่จะช่วยให้การศึกษาไขความลับต้นกำเนิดของระบบสุริยะจักรวาล เศษชิ้นส่วนอุกกาบาตชิ้นนี้มีน้ำหนักประมาณ 500 กรัม ตกลงใส่หลังคาบ้านแห่งหนึ่งในเมืองบรูคเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ลีโอ คลิกมัน นักธรณีวิทยาจากศูนย์การศึกษาความหลากหลายทางธรรมชาติของมหาวิทยาลัยไลเดนระบุว่าเศษอุกกาบาตชิ้นนี้มีความพิเศษมาก เนื่องจากหินอายุขนาดนี้ไม่เคยมีในโลก ซึ่งจะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเริ่มต้นของระบบสุริยะจักรวาล โดยในช่วงนี้จะมีกลุ่มเมฆดาวที่ประกอบด้วยก๊าซและธุลีต่างๆสลายตัว รวมถึงกลุ่มแร่ธาตุเริ่มก่อตัวขึ้น ลีโอกล่าวว่ามันจะช่วยไขข้อมูลให้เราว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่โลกกำลังก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ นายคิดมั่นยังระบุว่าทางทีมต้องการทำงานวิจัยก่อนเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนว่าอุกกาบาตชิ้นนี้เป็นชนิดใด ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน